สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ และชาวกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดค่ะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ รวมถึงสถานการณ์ในอดีตของคนโสดที่มีคนคุยด้วยนะคะ มาดูกัน ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ Emperor ค่ะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม มีชาววันศุกร์ค่ะ มีชาว เอ่อ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร โดดเด่นในชาวราศีกัน มีชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษ โดดเด่นในชาวเมษเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวธาตุลมนะคะ เอ่อ คนโสด ชาวธาตุลมนะ ในเดือนตุลาคม สาเหตุเบื้องต้นจากในอดีตที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้ แบบคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ตามหน้าไพ่หนึ่งเลยก็คือ เอ่อ ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันด้วยอีโก้ ด้วยอารมณ์ นะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกัน อยากจะเอาชนะ นะคะ อืม คือตอนแรกๆมันก็ดีแหละ แต่ แต่พออยู่นานๆเข้าอ่ะ มันกลายเป็นว่าทำไม เธอต้องยอม ทำไมฉันต้องยอมเธอตลอด ทำไมเราต้องยอมเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย พอมัน พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ การยอม การอะไรเรื่อยๆอ่ะ มันกลายเป็นว่า ทำไมต้องยอม อืม อีกแล้วหรอ อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ หรือเป็นการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ซึ่งกันและกัน ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ต่างคนต่างยึดถือเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก นะคะ สอง นะคะ บางคนก็มีความต่างในเรื่องราวของอายุ ในเรื่องราวของศาสนา นะคะ ที่ทำให้คุณและเขาเนี่ย ไปด้วยกันได้ยาก แล้วก็จะถึงทางตันในที่สุดเนาะ หรือบางคนก็ เอ่อ เป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ว่าก็ต้องหย่าร้างกัน นะคะ เนื่องด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าปัญหาในเรื่องราวของทาง ความมั่นคง อืม ความมั่นคงในที่นี้หมายถึงว่ามีคนใดคนหนึ่งที่มีฐานะทางการงาน ฐานะทางการเงิน ฐานะทางสังคมที่มากกว่า นะคะ อีกคนนึงก็รู้สึกว่า เอ้ย มันดูจะอยู่กันได้ยาก มันออกสังคมได้ยาก มันไปไหนมาไหนด้วยยาก อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างกัน เออ ประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปกันไม่รอดและต้องจบลง นะ ส่วนสถานะของคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมา เอ่อ คุณน่าจะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่ต่างอายุมากๆนะคะ อายุต่างกันมากๆก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ <coughs> และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เนาะ สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ไม่มองว่าคุณ คุณก็ยังโสดอยู่แหละ แล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิตโสดของคุณนะคะ อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไปนะ อยาก มีกิจกรรมอะไรเราเต็มที่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเสน่ห์แรงเหมือนกันนะ มีคน มีคนเข้ามารุมล้อมเหมือนกัน แต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ โฟกัสความสุขของตัวเองประมาณว่าก็อยู่คนเดียวตอนนี้สบายใจดี ไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ส่วนคนโสดแบบที่มีคนคุยนะคะ สถานการณ์ในช่วงเดือนตุลาคมก็มองว่านิ่งๆค่ะนะ นิ่งๆ ก็ยังมีการสื่อสารนะคะ กันเป็นปกติ แต่ว่ายังไม่ได้มีการขยับขยายความสัมพันธ์ที่มากไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกเนาะ สำหรับชาวธาตุลมที่โสดแบบมีคนคุย มาดูกันว่าคุณและคนที่คุณคุยอยู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ และเป็นไพ่สองดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ ค่อนข้างที่จะชอบคนคนนี้นะ ชอบแต่เหมือนกับว่าพยายามที่จะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ความชอบทั้งหมดนะคะ พยายามใจเย็นนะ พยายามที่จะแบบ calm down นะคะ ความรู้สึกของตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ เหมือนกับพยายามบอกตัวเองว่า เอ้ย ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเลือก อะไรเงี้ย ค่อยๆคุยกันไปก่อน ถามว่าชอบไหม ชอบนะคะ ชอบเลยตรงสเปคเลยด้วยพลังงานของไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ เวลาอยู่กับคนนี้ เวลาคุยกับคนนี้ คุณรู้สึกว่า อืม มันเป็นพื้นที่ที่สบายใจ มันสดใส มันอารมณ์ดี อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคุยของธาตุลมนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ มาดูกัน ไพ่แปดดาบนะคะ The Lover ค่ะ ไพ่ Magician นะคะ และเป็นไพ่ห้าดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนคุยที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาววันพุธนะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อืม ความจริงมีธาตุไฟด้วยนะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาแฮปปี้ค่ะที่ได้พูดคุย แต่ว่ามันก็มีช่องว่างระหว่างกันนะ ที่ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันแลดูจะเป็นไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ย มันมีบางอย่างที่ยังขัดแย้งหรือมีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ ต้องใช้เวลานะในการพูดคุยศึกษาปรับจูนซึ่งกันและกัน อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ หนึ่ง ถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือดาบ สิบไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สามถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทไปเลยนะ ไม่มองว่าตัวคุณ ตัวคุณให้ทุกคนที่เข้ามา คุณ welcome นะ แต่ welcome แบบเป็นเพื่อนกัน อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้มากกว่านั้นน่ะ มันตัวคุณไม่ยังไม่ต้องการ ยังไม่รับ อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดแบบมีคนคุยสถานะในอนาคตนะคะ ตามหน้าไพ่มองว่า อืม มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าในระหว่างเนี้ยคุณและเขาอะ เอ่อ ปรับ เปลี่ยนปรับปรุงปรับจูนกันได้ขนาดไหน นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำค่ะ The High Priestess ค่ะ The Star นะคะ Hierophant ค่ะ หนึ่งเหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ คำแนะนำจากไพ่เนาะ ไพ่บอกว่าคุณสบายใจแบบไหนให้ชัดเจนแบบนั้น นะ สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทไปเลย คุณสบายใจแบบไหนให้ชัดเจนแบบนั้น หมายถึงว่าฉันต้องการที่จะ เป็นโสดแบบมีความสุขนะคะ ชัดเจนแบบว่าตอนนี้ยังไม่ต้องการใคร เป็นเพื่อนกันได้ก็ชัดเจนแบบนี้นะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุย คุณชัดเจนกับคนคุยเลยว่า เอ่อ เป้าหมายในความสัมพันธ์ที่คุณมองกับคนคนนี้ในอนาคต สอง เดือน สาม เดือน ห้า เดือน สิบ เดือนข้างหน้าเป็นอย่างไร คุณบอกเป้าหมายของตัวเองในความสัมพันธ์ไปได้เลยนะ ถ้าหากว่าคนคนนี้เขา มีเปอร์เซ็นต์หรือมีแนวคิดที่ อืม จะจริงจัง โอเค เขาจะยอมรับข้อเสนอแล้วเขาจะรับฟังคุณ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนคุณ คนคนนี้ก็จะค่อยๆหายไป ก็เป็นการคัดกรอง อีกอย่างหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ